ทีนี้จะได้ดู ลูกน้อยนะครับในการสอนเด็กๆในการขับนะครับช่วยคุณปู่คุณย่าด้วยนะครับ สวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เขาฉกรรจ์นะครับอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับบ้านภูเงินนะครับ อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ ดูนะสอนเด็กๆกันเลย นะครับวันนี้ให้ดูเด็กๆช่วยนะครับก็ไม่เด็กแล้ว12แล้วนะครับ ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานได้แล้วครับ สวัสดีครับที่ท่านที่มาดูไลฟ์สดนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับจังหวัดสระแก้วครับ นี่กำลังสอนน้องกันเลยนะครับ ให้ได้ใช้งานนะครับช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะครับ Newtech Tractor คันใหม่ครับ มาส่งใหม่ที่อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วบ้านภูเงินครับ ที่นี้ก็เป็นนาค่อนข้างมีน้ำเยอะเลยนะครับ เอาล่ะ เอาละมาดูกันสดๆเลยนะครับ ไลฟ์สดไปดูเมื่อกี้นะครับถ้าใครดูไถในช่วงแรกนะครับก็จะไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของเรานะครับช่อง Facebook ของเรานะครับ เดี๋ยวนะครับอันนี้ก็ตั้งผานดูนะครับเดี๋ยวสอนอยู่นะครับอย่าเพิ่งผานยังไม่ไถนะครับมีการสอนกัน นะครับ การเลี้ยว นะฮะการเลี้ยวง่ายเด็กๆยังเลี้ยวได้เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ โอ้ขอโทษทีครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้ มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์นิดนึงนะครับ Newtech Tractor คันนี้นะครับก็เป็นคันที่นะครับเพิ่งส่งใหม่นะครับนี่สอน กันเลยนะครับสดๆนะครับจากที่อำเภอเขาฉกรรจ์นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ นะฮะ น้องนี่ก็อายุ11 12นะครับก็ให้ดูการ control พวงมาลัยนะครับเด็กเขาก็จะไม่ได้มีการติดการขับรถแบบเดิมเพราะยังไม่เคยขับรถ ไถใดๆนะครับก็จะเห็นไหมครับว่าเราสอนให้การ control รถก็คือการดูแลพวงมาลัยแล้วก็ ตั้งผานนะครับแล้วก็ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรตรงบริเวณที่ เลี้ยงไม่ต้องเลี้ยงนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับ ดูการเลี้ยวนะครับของเด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ยากพวงมาลัย power นะฮะเด็กก็ control ง่ายๆเลยนะครับ นี่คือเราตั้งใจว่า ให้ทุกคนที่ อุปกรณ์ผมเป็นไรเนี่ย ขอโทษสำหรับอุปกรณ์ด้วยนะครับพอดีวันนี้ อุปกรณ์ มีปัญหาเลยนะครับ ขอโทษนะครับ ดูติดตาม 2-3 ปีแล้วครับขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวอาจจะมือผมสั่นนิดนึงนะครับพอดีว่าตัว gimbal เนี่ยมีปัญหานิดนึงนะครับ อ๋อ อันนี้นะครับสอน น้องชายนะครับ อายุ 11 ปีนะครับการขับรถนะครับ Newtech Tractor ไหมครับ control นะครับไม่ต้องยุ่งเรื่องกับการเลี้ยงผาเลยไหมครับแต่นี้ขับให้เห็นก่อนนะครับเพราะว่าอยากให้น้องเขาขับดูวงเลี้ยวดูการเข้าร่อง ในการขับให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวเห็นไหมดูเลี้ยว บางคนบอกพวงมาลัยหนักไหมนะครับเราใช้ระบบพวงมาลัย power นะครับ ซึ่งนี้ก็จะ เบาแรงนะครับสำหรับมือใหม่ก็สามารถที่จะเริ่มต้นที่จะขับรถแทรกเตอร์ Newtech ได้นะครับ ก็เรียนรู้ในการใช้งานกันนะครับ Newtech Tractor ก็เป็น นวัตกรรมของคนไทยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่สนใจโทรติดต่อมาตลอดเลยนะครับ ในการสอบถามในการดูนะครับอาจจะไม่เหมือนรถคันอื่นนะครับซึ่งเราบอกได้เลยว่าที่เราคิดว่าไม่เหมือนเนี่ยเรามีเหตุผลนะครับ แต่ท่านเองไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับด้วยการมาลองขับจริงนะครับโทรติดต่อมาลองขับนะครับ คันนี้ราคานะครับในเครื่องใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับZT 155 Plus ของ Kubota นะครับรุ่นใหม่นะครับ สามารถทำให้เรานะครับเอาไปใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นสูบน้ำเข้านาหรืออาจจะใช้อุปกรณ์ เช่นเราต่อสายพานเพื่อจะต่อเครื่องตัดหญ้าเครื่องเจาะหลุมนะครับซึ่ง ออกแบบเป็นพิเศษสำหรับ Newtech Tractor นะครับแล้วก็ ฉีดพ่นยาในนานะครับ แล้วก็อีกหลายอุปกรณ์ที่ Newtech Tractor นะครับเตรียมที่จะทำมานะครับตรงนี้นะครับ เพื่อให้รถแทรกเตอร์1คันนะครับตอบโจทย์เกษตรครอบครัวเกษตรครอบครัวคือทำงานใช้เองนะครับอยู่ในนาเราไม่ต้องจ้างใครก็จะลดต้นทุนในการทำนาลงไปได้หลายบาทเลยครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ สนุกเขาเลยครับ นะฮะ ให้น้องเขาลองขับเลยครับ เห็นไหมครับเด็กก็ยังขับได้นะครับอันนี้คือเรา ต้องฝึกให้ก่อนนะครับ อย่าบอกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็สามารถช่วยผู้ปกครองทำนาทำไร่กันได้แล้วนะครับวัยประมาณเนี้ย12 13เนี่ยนะฮะ สมัยก่อนก็เหมือนเรารุ่นตอนเก่าสมัยเก่านะครับก็เริ่มไปนาไปไร่ไถเองครับจูงควายไปแล้ว นะครับ ไปขนาดนี้นะครับ ทำนาช่วยพ่อช่วยแม่แล้วนะครับ อันนี้เราเรียนหนังสือกันก็เลยไม่ได้ นะฮะ ดูอยากให้ดูการ ถึงแม้จะขับครั้งแรกก็ขับง่ายนะครับ ขอโทษที่มือสั่นด้วยนะครับพอดีกิมบอลกินน้ำ นะครับเลี้ยวเห็นไหมครับเลี้ยวเห็นไหมครับ นี่สอนไม่ถึง10 นาทีเลยนะครับก็น้องเขาขับได้ละ สงสัยจะมีแววคันนี้ตัวนี้ Newtech Tractor นะครับ ก็จะมีล้อหน้าที่ใหญ่จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพื่อนะครับ หลายเหตุผลเลยนะครับเพราะว่าการใช้แรงนะครับการที่ทำให้และตัวรถเอวอ่อนสามารถที่จะใช้แรงในการที่จะกดผ่านด้านหลังแล้วก็ เราไม่ต้องถ่วงผานและก็ไม่ต้อง มานั่ง แล้วก็ขับเดินหน้าไปได้เลยนะครับ นะฮะ การ control รถนะครับ อยากให้ดูนะครับแค่วัยนี้ก็ขับรถเราได้แล้วนะ เราจะได้ช่วยพ่อช่วยแม่ได้นะครับอันนี้วัยประมาณนี้ก็11 12นี่ทำงานได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับชอบครับดูได้ทุก ขอบคุณนะครับชอบครับดูได้ทุกสถานการณ์นะครับขอบคุณมากเลยครับ ก็อยากทำให้เกษตรกรนะครับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้รถอย่างทุกๆสถานการณ์จริงๆครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่ที่เราไปเราขายไปทั่วประเทศแล้วนะครับมีลูกค้ามีให้ความสนใจกับ Newtech Tractor เราทั่วประเทศแล้วนะครับดูนะฮะ ดูการขับผมให้ดูการขับก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้ลง ไม่ได้กดผ่านลงไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ถ่ายนั่นเอง ให้ดูการขับนะครับเห็นไหมฮะ ก็ขับได้ไม่ยุ่งยากมากนะครับ นี่น้องเขา11 ปีเองนะครับ ฉะนั้นหลายๆคนที่เป็นเกษตรมือใหม่นะครับก็ ไม่ต้องกังวลกับการใช้ Tractor นะครับ ว่าจะใช้ยุ่งยากนะครับ เพียงแต่ขอให้เวลาที่เราไปนะครับ เมื่อเราซื้อไปเนี่ยทางช่างสำเริงแล้วก็ทีมงานนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะใส่ใจในการที่จะสอนท่านให้ใช้เป็นนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย ให้ดูกันนะครับ การขับนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเราไลฟ์สดตรงนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน บอกแล้ว